สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกับครูหนึ่ง ครูสุดารัตน์เกียรติบันเทิง โรงเรียนบ้านหาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดค่ะ
ជម្រាបសួរខ្ញុំឈ្មោះលីសានីរៀននៅសាលារៀនโรงเรียนบ้านหาดเล็ก
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำพื้นฐานหมวดอวัยวะภายนอกค่ะ
ថ្ងៃនេះយើងមករៀនអំពីសរីរាង្គខាងក្រៅណាចា
ค่ะ คำแรกนะคะ ตา
មួយភ្នែក
อ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ตา
ឲ្យសិស្សទាំងអស់គ្នានិយាយតាមគ្រូណាចាតា
ตา
ភ្នែក
ตา
តា
เข่า
ជង្គង់
เข่า
ខោ
เข่า
ជង្គង់
เข่า
ខោ
มือ
ដៃ
มือ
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 ដៃ
มือ
มือ
หู
ត្រចៀក
หู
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 ត្រចៀក
หู
หู
นิ้ว
ម្រាមដៃ
นิ้ว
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 ម្រាមដៃ
นิ้ว
นิ้ว
จมูก
ច្រមុះ
จมูก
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 ច្រមុះ
จมูก
จมูก
ขา
ជើង
ขา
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 ជើង
ขา
ขา
แขน
ដៃ
แขน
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 ដៃ
แขน
แขน
ผม
សក់
ผม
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 សក់
ผม
ผม
ปาก
មាត់
ปาก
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 មាត់
ปาก
ปาก
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรามาทำใบงานที่ เก้าทับสิบ นะคะคำพื้นฐานหมวดอวัยวะภายนอกค่ะ
ក្រោយពីយើងរៀនហើយណាចាយើងមកធ្វើកិច្ចការទាំងអស់គ្នាចា
คำชี้แจงนะคะจงเขียนตามคำบอกให้ถูกต้องค่ะ
ឲ្យសិស្សទាំងអស់គ្នាសរសេរតាមអានណាចា
หนึ่ง ตา
មួយ តា
สอง หู
ពីរ หู
สาม จมูก
បី จมูก
สี่ ปาก
បួន ปาก
ห้า นิ้ว
ប្រាំ นิ้ว
หก ผม
ប្រាំមួយ ผม
เจ็ด มือ
ប្រាំពីរ มือ
แปด แขน
ប្រាំបី แขน
เก้า ขา
ប្រាំបួន ขา
สิบ เข่า
ដប់ ខោ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราเรียนคำพื้นฐานหมวดอวัยวะภายนอกค่ะ
សម្រាប់ថ្ងៃនេះណាចាយើងរៀនអំពីសរីរាង្គខាងក្រៅចា
เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ
កុំភ្លេចទៅអានឡើងថ្មីផងណាចា
แล้วพบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าค่ะ
ចាំជួបគ្នានៅអាទិត្យក្រោយណាចា។
สวัสดีค่ะ